แม่น
งามในบัวเรื่อง มอนทอง
ฮะบ่หมอนทอง
เจ็ดสิบ
โอ้หมอนทองเจ็ดสิบ
บัวงามเลย
ทุเรียนลาย
เขาขายเท่าไหร่
บัวใหญ่
สามสิบเศร้าหาโลหนึ่ง
หมอนทอง
หมอนทองบ่ ประมาณสี่สิบนี่แหละซื้อเมื่อวาน
โลสี่สิบ
แม่น สี่สิบสี่สิบห้า
ทุเรียน
ตลาดอันนี้
ทุเรียนนักเสีย
บ่อยู่อันนี้
สองเลยบอก
แม่น
ทุเรียนนักเสีย
สามสามนี่เข้าไป
บาทให้
คือบ่หอมเนาะ
ฝนตกมันมีกินกระบวงงาม
<laughs> กินมันไปน้ำฝน
เลย
มันลด
ตายบ้าง
คันมันแดดเนี่ยมันเบ่ง
มันนี่นาทางบ่ได้ขายบ่ โอ้ขายขายอยู่นี่อยู่นี่ละค่ะ มันปลอดภัยดี ไปเบิ่งกันเด้อไปเลย
จ่องก็นั่งมันแบบ
นี่ น่าสุดหลายผักดิ ผักกระแยง
ผักกระแยง
มัดเท่าไรล่ะ
มันหาพันสามพันสิบ
มัดห้าพันสามมัดสิบ ผักกระแยงบ้านเฮาบ่ เอาตัวมีหากกันเอ้ย เด้อว่ะ เออ
ขอบใจสิขอบใจเนี่ย ขอบใจได้มาอย่างนั้นจะเดียวโอ้
ก็น่าผักกระแยงอยู่เนาะดิ โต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  ก็น่าผักดิ ที่
เดี๋ยวแม่แม่ที่ไปกินกันหน่อย
น้ำมันน้ำมันนะ น้ำมันที่แม่มากแบบได้ได้จะได้กระแทบเด้อ
ล้างไว้ตลาดอันนั้นดิ ไม่ไอ้จ้าไม่กระดองเบี้ยตี อยากกินหน่อยหน่อยของจ้า
เอาบริไทยได้ไปบาย
ใช่
หน่วยเดียว เจ็ดพัน
เดี๋ยวก็เอาหน่วยหนึ่งสองหน่วยซ้ำ
เอาไฟนะมีไงหน่วยเดียว
เออเอาหน่วยเดียวคือเราหั่น
เอา
โอ้ยอยากได้หน่วยเท่าไหร่หั่น
คือมีไงนี่มีครบ อ่าโลปลายแมนโลละ
ห้าโลปลาย
ห้าโลบ่
บ่โลปลาย
โอ้โลปลายเออ
โลเจ็ดกรัม
เท่าไหร่หั่น
อ่า เจ็ด เจ็ดกับสี่สิบเอ็ดสิบสองพัน
สิบพันก็บ่ได้เนาะขอ
สิบพันนะ
โอ้ยเอาสิบกับสิบไป
เออ <laughs> คือสิแซ่บนะมัก
สิบพัน ขายเลยนะ
เจ้า
แตงจ้ะนี่
เอ้ย
โตขอกระดุด
เออขอบใจเด้อ โอ้ผักมีสีซองเนาะตาสะอ่อน
คน ขายง่ายคือกัน
ขายง่ายกะ
เจ้าก็ซื้อง่ายขอยก็ขายง่ายขายบ่ยาก
ขายว่า แม่น <laughs>
เพราะไหนเพราะไหนมาซื้อซอยข่อยใหม่บัดนา
เออบัดหน้ามาเลยดอก
บ่สัตว์ป่ายักรักสิบสี่ อันนี้มีเป็นตลาดพักใหญ่มาแต่ตอง
อยากกินหนู มีแต่มีแต่ผักเนาะ
แม่น
ได้ อยากกินหนูก็ไปหาจักหน่อยเอาเลาะเบิ่งก่อนไปหาหนู <gasps> เงินทอน
ลงเลยได้แม่นี่ได้ลูกเอ้ย
ไป
ได้กับยำ
เออแล้วมันป้นตาก็ได้แกะคันอาจารย์บ่ครับสิแนว ใบมาไม่ยน
ใบห้าสิบ
ใบห้าสิบ
สามสิบ
บ่ทอนสามสี่สี่สิบ สิบ
อ่า
สาวสามสิบมาเด้
สามสิบ
สี่สิบ
สี่สิบ
ก็ใกล้แต่ว่า เออ
โอ้ยนอนมาเต็ม
เออมันจะขี่เมื่อสบายเดี๋ยวก็มันจะขี่รถจักร
ฮะ
ห่อกาดอก
อาจารย์สิเอิ้นว่าจะ โอ้
เห็นว่าขับมาได้คนขับรถ ซ้ายน้อยครับคนขับรถ
นั่นเด้เอ้ย ไม่จ้า นะไม่ตะ ทงตะ
ฮะ ต้องหาที่
ทงห้าสิบไป
ที่สิบ
ฮะ
ซีได้บ่
ได้
<laughs>
สี่สิบห้า
คือวันนี้ก็ยังในหมอ
ต้องคอยบริสุทธิ์ค่ะได้จะเอาไปกิน เอามาอร่อยค่ะมา
ตัดบางเสาร์นี่บ่
เออ
เออจะได้ดอกเขาเลือกเอาคันไหนบ่
เนาะ
เออ ตุโอ้อันตัวโยมอ่ะ
ตุยมารัง
เออ ไว้เอ่ยสิลิกสิลึกอันตัว สวยประจองจ่า อ๋อ อีกก็น่ะเตย มันก็สิน่ะเหยาะมันเตยจ่าบ่ดอก
เลยจ๋าเจียงที่ไร อันบุนอก็หนังแล้วว่าจ๋า เอ้ยเอ็มไปจ๋า เอ้ยเอ็มไปจ๋าอันบุนอ
นั่น โอ้